หลายคนอยากดูก็กลับไปครั้งกับนั่งดู 400 มีมRoblox ใน Pinterest EP ที่ 2 ครับผมซึ่งหลายคนบอกว่าชอบมากครับพี่ก็จัดมาเลยกันละกันครับผมดูฮะจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยฮะไป let's go
金钱看齐，墙上写着金。
นายเป็นคนอิตาเลียนหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่พิมพ์จีนขนาดนี้อิตาเลียนตรงไหนก่อนแม่เจอกันแรกมากูปวดหัวเลย <laughs> มึงปวดหัวเลยฉันเป็นคนอิตาเลียนและฉันก็แน่ใจด้วยว่าเขาเป็นคนอิตาเลียนเช่นกัน 1000% ก็เย่เลย 1000% เลยเหรออย่าขยับนะตัวนายกำลังบักและนี่ก็คือฉัน <laughs> เว้ย เขาเรียกว่า ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุกันดูฮะบอกว่าตัวนายบักนะแต่ว่าแล้วก็ขยับรัวๆเลยกันแล้วกันนะครับผมดูอะไรตาเกือบบอดฉันวันนี้เลย <laughs> ก็ดูว่าใครเคยเป็นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็ดูฮะก็ อาจจะหลายคนเลยครอบครัวของฉันตายแล้วและฉันก็จะไปหาพวกเขาแล้วล่ะลาก่อนโอเค <laughs> โอ้โห ก็ดูโคตร dark มุกอย่าง dark นะครับผมก็ดูฮะโลเบอารมณ์แบบบอกให้กูตายตามพ่อตามแม่ไปเถอะอะไรงี้นะครับผม Brookhaven เป็นอีกมิติหนึ่งโอเคก็ดูฮะคนเล่นแบบนี้มันต้องจินตนาการล้ำเหลือแบบมากๆครับผมก็ดูจากใจคนที่เคยเล่นมาก่อนเลยก็ดูฮะทุกคนยังไงก็ต้องตายโคตรจะสัจธรรมชีวิตก็ดู <laughs> โคตรเศร้าพยาบาลบอกว่าโอเค <laughs> พยาบาลบอกโอเคคุณยายของฉันตายก่อนที่ฉันจะเกิดและฉันก็อยากจะตามเขาไปด้วยนะ โอ้โห ก็ดูอะไรอะชีวิตแบบใดกันคนผู้เล่น Roblox นี่แหละพลังแห่งการจินตนาการของ Roblox ยังไงล่ะใช่ใช่เลยคนดูไม่มีใครบอกฉันได้หรอกนะว่าฉันต้องทำอะไรแต่ผมว่าผมรู้นะคนดูผมว่าผมรู้นะ โหดร้ายทารุณไม่รอดนะคนดู เบคอนหน่อยไม่รอดอย่างสวยฉันไม่รู้ว่าเธอแค่9 ขวบโอ้โหคนดู dark meme สุดๆบอกแล้วอย่า online dating ใน Roblox มีเด็กเยอะนะเกมเนี่ยไงล่ะติดคุกหัวโตข้อหาพรากผู้เยาว์ไปเลยพ่อหนุ่มและคอมเมนต์มีแต่รูปภาพทั้งนั้นเลยคนดูมีแต่รูปภาพทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่ อธิบายเลยเหรอนายเพศอะไรอย่างนั้นเหรอฉันอินเดีย <laughs> ไม่ใช่อินเดียมันไม่ใช่เพศนะเบคอนน้อยแกน่าจะเข้าใจอะไรผิดแล้วนะเบคอนน้อยข้าคือพ่อของเจ้าฮะอะไรอ่ะไม่ใช่นะแล้วว่าแต่นายเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะอ๋อคอสตาริกามันจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วคนดูฮะเหมือนคุยกับเบคอนแบบไม่เข้าใจคำถามนะโอ้มีมีมเยอะแยะมากมายเลยไง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะและนี่คือชายคนที่กำลังอ่านวิธีอ่านครับผมคนดูฮะ อันนี้ก็จริงคนดูว่าหากเราอ่านหนังสือไม่ออกเราก็ต้องหาหนังสือที่สอนวิธีอ่านหนังสือเพื่อทำให้เราสามารถอ่านหนังสือออกนั่นเองเป็นแผนที่ genius สุดไปเลยแม่บอกว่าฉันโคตรเท่เลย แม่สุดหล่อของแม่แม่ก็ชมลูกทุกคนเลยเนาะแม่สุดหล่อของแม่แม่ของนายโกหก <laughs> แม่ของนายโกหกเฉยเลยเอาว่าผมเจอมีมนี่ <laughs> ผมหลุดเลยคุณดูฮะก็จริงคุณดูฮะลูกของฉันนี่ก็คือดีที่สุดแล้วนะใช่ไหมล่ะน้องชายใช่แล้วล่ะเธอพูดกับฉันเมื่อคืนแปลกๆนะนี่แปลกๆนะนี่เกล่อแม่เหรอแกเป็นโจดี้เหรอโอ้นั่นแม่นายเหรอแน่ๆเลยก็ดู แปลกๆนะนี่น้องชายแปลกๆนะเนี่ย <laughs> เอเชียแลนด์ดูยังไงเอเชียแลนด์นี่มันบารักโอบามา เอเชียแลนด์กำหมัดเลยก็ดูนี่เอเชียแลนด์อย่างนี้ก็ดูฮะเหมือนตรงไหนเนี่ยน้องเขาคือการฟิกไม่ใช่การฟิกเนาะถึงจะเหมือนก็เถอะแต่ก็ไม่ใช่นะไม่ใช่การฟิกไม่ใช่เอเชอรอนเขาคืออุซึมากินารุโตะต่างหากฮะเดี๋ยวก่อนนะเป็นนารุโตะได้ยังไงไม่ใช่เอเชอรอนไอ้โง่เอ้ยมันคือนิกกี้มินาต่างหากเดี๋ยวก่อนนะเป็นมิกกี้ได้ไงเทเลอร์สวิฟเอานิกไปกันใหญ่บอก รูปอย่างปั่นแต่คอมเมนต์ปั่นกว่าไม่นะนี่มันคือจอห์น เห็นครอบครัวของฉันหรือเปล่า <laughs> อย่างโหดกันดูฮะใบหน้าที่มีแต่เปี่ยมด้วยรอยยิ้มแต่แฝงไปด้วยความรักสุดมีมนะครับก็ดูว่าแม่เห็นลูกของฉันไหมก็คงไม่ต้องเดานะว่าลูกของเจ้าไก่ตัวนี้อยู่ที่ไหนนะครับผมฮะนั่นไงก็ดูกลายเป็นนักกิจแล้วนะใช่แล้วล่ะครอบครัวของนายนี่สุดยอดไปเลยเลียนิ้วแผลบๆด้วย <laughs> โอ้โห เรื่องมันยาวนะแต่ว่าฉันกินครอบครัวของนายไปแล้วโอ้โห แม่งโคตร dark ก็ดูฮะนี่เลยโรบอกเซียนฉันยังหิวอยู่เลยและโรบอกเซียนก็พูดไปว่า เจ้าไก่น้อยว่าแต่นายอยากจะไปเยี่ยมครอบครัวของนายหรือเปล่าล่ะ <laughs> ถูกแปลว่าแกจะกินแม่มาด้วยเหรอเนี่ยไก่บอกเห็นครอบครัวของฉันหรือเปล่าและเขาก็พูดว่ามันอยู่ในท้องของฉันแล้วยังไงล่ะโอ้โหโคตรโหดขอโทษนะคุณผู้หญิง <laughs> เบคอนโดนขโมยผมก็ดูเบคอนโดนขโมยผมขอผมของฉันคืนมาได้ไหมอ่ะแกเอาผมของฉันไปทำไมอย่าขโมยผมของฉันนั่นผมของฉันนะ <laughs> แม่แต่ละเม็ดหลุดสุดไปเลยนะครับผมผมของนายสีอะไรอ่ะพวกบูลลี่อันนี้บูลูจี้ <laughs> บูลูจี้นะไม่มีเส้นผมสักเส้นถามได้ไงผมสีอะไรกินนี่ซะลูกชาย <laughs> โอ้โหก็ดูฮะมึงเอาน้ำมันให้ลูกแดกก็ดูมึงเอาน้ำมันให้ลูกกินมึงเป็นคนยังไงเนี่ยฮะเป็นพ่อแบบใดหน้าเด็กตอนกินน้ำมันหล่อเหลือเกิน10 อันดับพ่อที่แสนดีแห่งปี <laughs> ถูกใจให้เลยดิถูกใจเลยก็ดูแม่มึงพ่อแห่งปีของจริง ฉันกำลังจ้องมองแกอยู่ <laughs> โคตรโรคจิตก็ดูดูหน้าเจ้าหมอนี่เลียบลิ้นด้วยก็ดูฮะโรคจิตสุดๆไปเลย <laughs> ฮิโซกะก็ดูฮิโซกะอีกแล้วนะจงจำไว้นะก่อนฮิโซกะจ้องจะเล่นคนเนี่ยฉันดูน่าเกลียดหรือเปล่าอ่ะใช่ เหนื่อยใจว่ะไม่รู้ว่าใครน่าเกลียดแล้วก็ดูฮะสองคนนี้แม่ไม่รู้ใครพวกเราคือเช็ค มีตัวเขียวยังถ้าผมสีเขียวเองนะแมปอะไรอะคนดูแมปแต่งหน้าแต่งตัวด้วยปั่นเหมือนกันนะครับผม พวกเราคือเชฟจะเป็นทรงผมนะเนี่ยฮะเช็คของจริงน่าจะเป็นอย่างนี้ครับผมคนดูฮะ The Rock นี่มา The Rock เช็คอัปเดตใหม่ <laughs> เช็คอัปเดตใหม่ฉันคิดว่านายชนะการประกวดแฟชั่นนะใช่แล้วคนดูเอาไปเลยส่วนตัวชอบนะคนดูพวกนี้ชอบนะ คือการขำก่อน คือการขำก่อน ฉันคือเดโกมันฟอยไม่ แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคไหนเนี่ยเดโกมันฟอยแม่เอาตรงไหนมาเหมือนเนี่ยสีผิวก็ไม่เหมือนทรงผมนี่เลี้ยวใหญ่เลยโจมฉันสิเดโกเมไอก็พระเจ้าสามารถเดินบนน้ำได้และฉันก็เดินบนน้ำได้เหมือนกันฉันสามารถเดินบนแตงโมได้เพราะว่า 95% ในแตงโมนั้นมีน้ำดังนั้นฉันคือพระเจ้า 95% โอเคคนดูฮะความคิดของเบคอนนั้นฉลาดล้ำเหลือเขาแหละคือพระเจ้าแห่งโลกใหม่และโปรดจงขนานนามชายคนนี้ว่า God เบคอนกระต่ายแคชเชียร์กำลังร้องไห้ก็ดูฮะหยุดร้องซะกูสั่งอาหารเว้ยนี่แหละก็ดูอารมณ์คนหิวโคตรซาเวจโคตรซาเวจกูจะร้องไห้เลยแล้วจะสั่งข้าวกินฉันหวังว่าชีวิตการเล่นสกีของฉันจะจบลงที่แล้วก็พวกเราจะตายกันหมดฮะเดี๋ยวก่อนนะถ้าพวกกูก่อนมาพวกกูอยากตายด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนแม่ชายคนนี้กำลังคิดสั้นชายหนุ่มกำลังมีความรู้สึกบางอย่างความรู้สึกที่อยากตายแต่ถามเพื่อนก่อนไหมเพื่อนอยากตายแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนโอ้ my god พวกเขากำลังสร้างเวอร์ Frozen เวอร์ชัน Roblox แม่ Frozen ภาคไหนวะเนี่ยหู dark ขนาดนี้ มันคือชื่อว่างั้นเหรอ <laughs> แม่แกเป็น Lil Nas X เฉยเลยโว้คนดูฮะวิดีโอก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคนดูวิดีโอก็มีใช้ได้นะครับอะไรเนี่ย โอ้โห นี่คือ การตายแบบ epic คนดูการตายแบบยิ่งใหญ่ของชายคนนี้ครับผมถึงแม้พี่ชายจะตายจากแต่ว่าการเป็นตำนานของเขาจะคงอยู่ตลอดไปภายใน Roblox ครับผมไม่ตายโคตรเท่นี่อะไรเนี่ย ขอปิดเสียงก่อนเลยเกมนี้มันทำได้ทุกอย่างอยู่เป็นการสร้างเรือจริงๆนะครับผมทุกคนดูฮะ <laughs> ขี้ <laughs> มันทำหมาขี้เลยเหรอบอกเลยคนดูใน TikTok อะไรพวกนี้แบบนี้แม่งโคตรจี้คนดูฮะแม่งจี้จริงเป็นทุกอย่างยกเว้นเกมสร้างเรือนะครับคนดูฮะบอกเลยเฮ้ยโอเคครับเปล่า โอเคก็แย่โอเคก็แย่แหละไม่ต้องไปห่วงอะไร sweetie ฉันโอเคโอเคก็แย่ตกอย่างนั้นมึงตกอย่างนั้นโอเคก็แย่แหละมันใหญ่มากแปลกๆนะคนดูหน้าแปลกๆนะเนี่ยอาการเหมือนโดนของใหญ่อย่าบอกนะเล่นเกย์ไม่ง่ายก็ ฉันคือวัวน่าจะวัวแหละคนดูฮะวัวครับผมวัวแบบใดฉันรวยมากแต่ไอหมอนี่มีเงินสักบาทคนดูฮะแต่ว่าพี่มันนี่ไอหมอนี่มีเงินเป็นล้านเหมือนบทจะสลับกันหรือเปล่าดิน่าจะสลับกันหรือเปล่าครับน้องอุ้ยแบบดาฮูด
Make me cry.
เฮ้ยน้องร้อง
Haley.
Come here, it's okay. It's okay. Here, here, here. Look, look, look. Look, look.
อุ้ย
There you go.
ฉันไม่อยากได้เงิน ฉันอยากให้เขาไป ไปซะ
RIP me
โคตรน่าสงสารเลยก็ดู
means I was so blown away or
ไฮลี่โคตรน่าสงสารใครทำน้องแต่แบบนี้ไม่เถื่อนจริงคุณดูใช่ไหมคนดูแบบเดวฮูก็คือมันเต็มระบบมากเลยนะครับผมดูดิ นอนร้องของจริงเลย น่าสงสารนะผมแต่ก็เข้าใจคนว่าแบบนี้มันเถื่อนมันก็
Haley.
อาจจะกองเด็กนิดนึงนะครับผมเพราะงั้นน้องๆก็เล่นแบบนี้ก็อย่าไปหาแกล้งโดนแกล้งเด็กกันเด้อ
Come here, it's okay.
โอ้ย obby เหรอ ด่าอะไรอ่ะ
Desde una muñeca poseída hasta una pequeña historia de terror.
<laughs> obby แบบใด
Bienvenido a Doctor.
obby กี่โมง อะไรอ่ะน่าจะยากน่าดูคนดูแบบนี้เหมือนเจอโพสต่างชาติแล้วคนดูฮะ
Esto es un asalto.
ภาษาสเปนไหม
Dame tu dinero.
แปลไม่ออกแต่ว่าเหมือนจะมีการจี้ปืนเกิดขึ้นครับผมคนดูฮะแล้วบินหนี
No quiero.
<laughs> เหมือนจะเท่แต่ว่าลองแปลมั่วๆคือแบบ
Esto es un asalto.
แกหนีไม่รอดหรอกนะวันนี้จะเป็นวันตายของ แกแม่สาวน้อย
Dame tu dinero.
No quiero.
ฉันจะไม่ตายวันนี้หรอกฉันจะหนีแล้วเจอกันไปแล้วโจ้ <laughs> แล้วก็ตายนะครับผมเว้ยเกือบจะเท่แล้วดูแบบสายลับซะแล้วนะช่วยด้วย <laughs> เบคอนระเบิดติดหลังแล้วทำไมต้องเป็นเบคอนทุกทีที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ก็ดูวะกูไม่เข้าใจจริงๆเลยว่ะรีบเบคอนจางไปสู่สุคตินะเบคอนเยี่ยมเลย <laughs> มีก็ไปหาที่คุยที่อื่นก็ไม่ได้เนาะเมื่อหาที่คุยในห้องส้วมพระเจ้าอะไรอ่ะคนดูนี่มันราอูลกองซาเลสเหรอราอูลหรือเปล่าเนี่ยอู้วันธรรมดาใน Brookhaven roleplay โอ้น่าสนใจ ดูซิเป็นยังไง โหลดห้องนาน <laughs> โอเค
Hello, how are you? I am under the water.
<laughs> ใครมาอยู่ในสระว่ายน้ำของฉัน
Abunda la caca.
<laughs> จีเปื่อยฉันตายแล้ว และเขาว่าเก็บสระว่ายน้ำใช่ไหมคุณดูฮะ ตายอีกรอบ เก็บ คือมันจะตายให้ได้อะง่ายๆอะคือจะตายให้ได้อะนี่แหละฮะคุณดูฮะวันธรรมดาใน Brookhaven roleplay แล้วไปทำความอะไรวะเนี่ยคุณดู อุ้ยแมวน่ารักใช่ไหม <laughs> น่ารัก อะ ตาย
Down, up, down, all together now.
แมวตาย
Mr. Potato is roll.
<laughs> นี่แหละครับคุณดูฮะวันธรรมดาใน Brookhaven roleplay ประมาณนี้เลยคุณดูฮะไม่ต้องมันอาจจะดูแปลกๆก็จริงแต่ว่าปกติเราก็เจออย่างเงี้ยคนดูใน Brookhaven <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มิโดริยะ นั่นนายเหรอ นั่นนายจริงเหรอมิโดริยะแปลกๆแปลกๆนะเนี่ยฟันเหลืองเตอะเลยฉันกินมือไปเยอะมากเลยและนี่คือ คิระโยชิคังเงะเวอร์ชั่นกินข้าวแซบนะครับผมคุณดูฮะเพราะว่าเขาหิวเกินไปเขาจึงกินมือไปด้วยนั่นเองนานามินั่นนายเหรอไม่ใช่ครับน้องไม่ใช่นะฉันขอสั่งขาโคล่าที่หนึ่งแปลกๆนะนี่เมนูแปลกๆนะอีกสั่งอะไรเนี่ยแล้วแคชเชียร์เป็นโคล่าด้วยขึ้นมาสิกัปตันโจชัวบอกขึ้นแล้วแต่หัวมันติด <laughs> หัวมันติดอยู่นะเพื่อนของฉันทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วโอเคพี่ชายโคตรเศร้าพี่ชายเศร้าสุดทีเดียวก่อนนะและชายคนนี้ก็คือกียูนั่นเอง <laughs> โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกียูกันด้วยนะครับผมก็ดูฮะเศร้าสุดไปเลยเขากินเพื่อนของเขาไปและเพื่อนของเขาคืออาหารที่เขากินอยู่นั่นแหละโอ้โหคุณดู <laughs> อันนี้มาเกมพีคเฉยพีคเฉยก็ดู dark กว่าเดิม What old are you นายอายุอะไร <laughs> ต้องการคำตอบแบบไหนเนี่ยต้องการคำตอบแบบไหน เดี๋ยวฉันนวดไหล่ให้นะแล้วก็อีโมจิมาโทษทีฉันไม่ได้มาถึงฉันไม่ได้ใส่อีโมจิแบบนั้นไปเงี้สงสัยจะไม่ใช่นวดไหล่แล้วก็ดูฮะ ไอ้ก็มีคน add เพื่อนมาแต่ชื่อของเขาก็คือฉัน add แค่คนที่น่าเกลียดเท่านั้น แปลกๆนะ แปลกๆนะ เหมือนหลอกด่าเนี่ยเหมือนหลอกด่าแล้วนี่คนเดียวฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองฉันอยู่นักล่าสู่กำลังจ้องจะเล่นมุซันอยู่ฮีฮีเดี๋ยวก่อนแล้วไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันช่วยด้วยฉันกำลังจะตายฉันไม่ได้ถามแต่ก็โอเคไล่ซึ่งน้ำใจแบบสุดๆเอ๊ให้ตายเถอะช่วยด้วยเชฟปรุงอาหารหน่อยสิพวกเราได้เนื้อมาแล้วโอ้มันดูน่ากินมาก <laughs> เดี๋ยวก่อนทำไมมันดู dark ๆคนดูมันจะกินกันแล้วนะและนี่คือสิ่งที่โกโจเกรงกลัวมากที่สุดคนดูฮะเขาคือชายคนนี้เกโทซึงรุนั่นเอง <laughs> คอมเมนต์มาเป็นเพลงเลยคุณดูฮะ Where you go I go what you can see <laughs> คุณเลยเพลงนี้ใน TikTok ชายคนนี้กำลังยืน present หน้าห้องว่าทำไมพ่อถึงทิ้งเขาไป <laughs> โอ้โหคนดูเป็นหัวข้อ present ที่โคตรเศร้าและร้องไห้เพราะว่าเขาไปซื้อนมให้นายไงล่ะอันนี้คืออธิบายก็คือเป็นมาเป็นมุกของต่างชาติก็คือประมาณว่าเดี๋ยวพ่อไปซื้อนมให้นะลูกแล้วก็พ่อก็หายไปเลย20 ปีอะไรเงี้ยนะครับประมาณว่าเป็นมุกที่แบบทิ้งลูกเอาไว้นั่นเองครับผมคนดูฮะก็โอ้โหโคตร dark <laughs> คือโคตร dark ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับการคลิปนั่งดูมีม Roblox ซึ่งแต่ละอันนะผมจะ dark มันก็ dark แต่จะฮามันก็ฮาครับผมซึ่งใครอยากดูก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้หรือว่า อยากให้ดูมีมอะไรอีกหรือว่า Minecraft ก็ฮานะคุณดูฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันคุณดูฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วจู้บ๊ายบายฮะ